สวัสดีครับ นี่คือ Insight News แชร์กันสนั่นภาพเฟเดริกอาร์โนกับหญิงอื่นที่ไม่ใช่ลิซ่า ล่าสุดมีข่าวลือเกี่ยวกับการเลิกราของลิซ่าและ CEO เฟเดริกอาร์โนแพร่กระจายอย่างกว้างขวางบนอินเทอร์เน็ต และเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน โซฮูรายงานข่าวลือว่าลิซ่าและเฟเดริกอาร์โนเลิกกันแล้ว หลังจากออกเดทได้ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ตามที่เป็นข่าวแพร่กระจายไปทั่วโลก และล่าสุดสื่อยังได้เปิดภาพของชายคนหนึ่งที่อ้างว่า เป็นเฟเดริกอาร์โนกำลังกอดผู้หญิงอยู่ เพื่อเป็นการตอบสนอง ชาวเน็ตจำนวนมากยังเห็นพ้องต้องกันว่า ทายาทของ LVMH จะต้องยุติความรักของเขากับลิซ่า BLACKPINK ไปแล้ว อย่างไรก็ตามสองคนในภาพกลายเป็นจีนอาร์โนน้องชายของเฟเดริกอาร์โนกับแฟนสาวของเขาซิต้าเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม จีนแบ่งปันช่วงเวลาโรแมนติกของเขากับซิต้าบน SNS พร้อมคำบรรยายว่าสุขสันต์วันเกิดที่รักของฉัน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ